โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้ก็จะมาแจกในส่วนของซีแมปฟรีกันอีกแล้วนะครับก็ตามต้นคลิปกับปกคลิปเลยนั่นเองนะครับในวันนี้ผมจะมาสอนเสกเงินแบบไม่จำกัดนั่นเองนะครับผมก็คืออัปเดตล่าสุดนะครับนี่นะผมอันนี้ตอนนี้นะผมอยู่ในเซิร์ฟปกตินะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเวลาก่อนนะว่าเวลากี่โมงนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงนะครับผมตอนวันพุธนะครับวันที่สิบเอ็ดธันวานะครับท่านผู้ชมอ่ะก็เดี๋ยวผมจะมาบอกนะในส่วนของเงื่อนไขการเสกเงินกันก่อนนะครับเงื่อนไขการเสกเงินเนี่ยนะครับก็คือท่านผู้ชมต้องมี ไอ ดี Map Fisch นะครับผมที่เล่นมาแล้วมากกว่าหนึ่งเดือนนั่นเองนะครับผมผมแนะนำประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนกำลังดีเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเล่นน้อยกว่านี้เนี่ยนะครับเป็นรหัสที่เพิ่งมาสมัครใหม่เนี่ยนะครับไม่สามารถทำได้นะพอดีผมไปเจอนะครับในส่วนของ ไอ ดี รองผมมานะครับผมอันนี้ผมสมัครไว้เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับท่านผู้ชมก่อนแรกก็รันซิปไปได้เลยนะครับสคริปต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสคริปต์ฟรีนะครับที่ต้องหาคีย์นะครับอันนี้ผมก็ไปหาคีย์มาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสคริปต์ตัวนี้จะมีชื่อว่า Native Hub นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ในส่วนของวิธีการหาคีย์สคริปต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะคลิปที่ผมสอนหาคีย์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับท่านผู้ชมสามารถไปดูวิธีการหาคีย์กันได้นะครับเมื่อรันสคริปต์ขึ้นมานะครับให้ท่านผู้ชมไปที่หน้าเมนู Misc อะไรสักอย่างตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอเมนูที่ชื่อว่า Teleport to Fisch หนึ่งจุดศูนย์หกจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเขาก็จะบอกนะว่าต้องเป็น ไอ ดี ที่สมัครมามากกว่าหนึ่งเดือนนั่นเองนะครับนี่นะก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกดตรงรูปเมาส์ไปได้เลยนะครับแล้วก็กดติ๊กถูกไปนะครับมันก็จะมีขึ้นเตือนนะครับว่าถ้า teleport ไปยังเซิร์ฟเก่าเนี่ยเมกาโลดอนเราจะหายนะครับถ้าเรารับได้ก็กดติ๊กถูกไปได้เลยนะครับนี่นะครับผมมันก็จะย้ายไปเซิร์ฟเก่าแบบนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมรอสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็กำลังโหลดในส่วนของ Data หรือทรัพยากรอยู่นะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ teleport มาแล้วมันติดอยู่ในห้องสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็เลเวลเราเนี่ยเป็นศูนย์แล้วก็เงินเป็นศูนย์เนี่ยนะครับถือว่าไม่สำเร็จนะครับเพราะว่า ไอ ดี ของเรานะครับเล่นในส่วนของ map Fisch มาน้อยกว่าหนึ่งเดือนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ทำไม่ได้ก็อดเล่นไปนะครับผมแต่ถ้าสำเร็จนะครับก็ท่านผู้ชมนะครับจะสามารถกดเข้าเกมเล่นได้ตามปกติแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของอีเวนท์ที่มันอยู่ในเซิร์ฟปกตินะครับตรงนี้นะที่มันเคยอยู่นะครับมันจะหายไปนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของหน้าต่างแจ้งเตือนข้างๆนะครับว่าตอนนี้นะครับอยู่ในเซิร์ฟเก่าก็คือเซิร์ฟ หนึ่งจุดศูนย์หกจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวให้ดูในส่วนของวันและเวลาอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าผมนะไม่ได้เอาในส่วนของคลิปเก่ามาลงจริงๆนะครับก็ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเปิดในส่วนของตัวรันขึ้นมาแล้วก็รันในส่วนของสคริปต์ Native Hub ไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปที่หน้าเมนูเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอเมนูที่ชื่อว่า coin แบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับใส่จำนวนที่ท่านผู้ชมจะเสกเงินได้เลยนะครับอันนี้ผมจะใส่สักประมาณหลักล้านละกันนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับไปกดที่เมนู get coin ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะตรงนี้นะอ่านี่นะครับผมตอนนี้นะครับเงินก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็แนะนำนะครับว่าอย่าเสกเยอะเกินไปนะเพราะถ้าเสกเยอะเกินไปเนี่ยนะมันก็จะทำให้ เหมือนทางเกมเนี่ยตรวจสอบเจอนั่นเองนะครับผมแล้วก็อาจจะโดนแบนหรือโดนรีรหัสได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองไปซื้อของให้ดูแล้วกันนะว่าเงินที่เราเสกมาเนี่ยนะครับมันสามารถซื้อของได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะซื้อเป็นในส่วนของ Lucky Boost สัก หนึ่งพัน อันนะครับหลังจากนั้นก็กดซื้อไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับท่านผู้ชมเงินของเราเนี่ยนะครับก็ลดตามปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของ Lucky Boost นะครับก็เพิ่มตามปกติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็แสดงว่าสามารถใช้งานได้จริงนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถเสกเงินได้จริงอะไรประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองย้ายไปในส่วนของเซิร์ฟปกติให้ดูแล้วกันนะครับว่าเงินที่เราเสกมาเนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่านะครับก็วิธีการย้ายก็คือออกเกมตามปกติแล้วก็เข้าเกมไปใหม่ได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาในส่วนของเซิร์ฟปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ สังเกตเงินผมนะครับ ตอนนี้ก็เงินผมก็อยู่เหมือนเดิมตามปกตินะครับ แล้วก็ Lucky Boost ที่ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็อยู่ตามปกติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่ายืนยันได้นะว่าเราสามารถเสกเงินได้จริงนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง run สคริปต์ใหม่อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ไปซื้อในส่วนของ Aurora Totem ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะว่ามันสามารถซื้อได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนี่นะอยากจะซื้อ Aurora Totem สักประมาณร้อยกว่าอันละกันนะครับท่านผู้ชมนี่นะโอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองใช้งานในส่วนของ Aurora Totem ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ Aurora Totem ผมก็ซื้อมาประมาณ สามพัน กว่าอันเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอ่านี่นะครับผมก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับในส่วนของ Aurora Totem นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ค่อนข้างยาวแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ